ความเดิมจากตอนที่แล้ว
อาชูราคาบุโตะนะฮะพลัง 92 ล้านนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะว่าจะจัดการได้ไหมโบลอเตะจะตายหรือไงเงือบบ้าค่ะให้ เป็นยังไง เป็นยังไง เออ ตายก่อนโดนสะท้อนนะครับ บอสตัวที่2นะฮะที่เราจะมาลุยกันนะครับผมก็คือเมลซากาดนั่นเองนะฮะซึ่งมีเลือดอยู่ 572 ล้านนะโอเคโลชี้เป้ามาหวดไปเอกมาหวดเอาให้หลับไปเลยปากเข้าไปนะฮะโบลอสเราเปิด 85 ล้านเรียบร้อยครับผมแน่สรุปบอสตัวที่ 2 เราก็จัดการได้นะครับ เจ้าเมซากาดน้อยนะฮะเอาละฮะก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายนะฮะที่เราสามารถจะไปตีกันได้นั่นก็คือโกริบาสนะฮะดังนั้นรอบเดียวไม่ตายนะครับผมเดี๋ยวเราต้องซ้ำมันอีกหนึ่งรอบ เรียบร้อยนะฮะชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยบอสตัวสุดท้ายโอ้โหต้องสองรอบนะเนี่ย
นั่นแหละฮะความเดิมของตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการเดี่ยวๆนะครับ1-1 กับบอสนะครับอาชูราคาบุโตะ เมลซากาด โกลิบาสนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้นะมันก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมา1-1กับ เกริวกันซุป นะครับมันถึงเวลาแล้ว นะครับเนื่องจาก เราสามารถตีมันได้แล้วนะครับ เมื่อก่อนเราไม่สามารถที่จะตีมันได้ เพราะว่าถ้าเราไปตีมันเนี่ยเราจะโดนคนในกิลด์ตีแทนนะครับ เนื่องจากเราไปทำ damage เยอะเกินไปไม่ได้นะฮะ แต่วันนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ในกิลด์ของเรานะครับ ไม่มีใครตีเกริวกันซุปแล้วนะไปตีโบลอสกันหมดแล้วนะครับ ก็ถึงเวลานะ ถึงเวลาที่เราจะเดี่ยวเดี่ยว1-1กับเกริวกันซุปสักทีนะครับ ดังนั้น เราไปลุยกันเลย เอาละครับ มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ เรามาดูกันเลยว่าเราจะสามารถจัดการเกริวกันซุปแบบเดี่ยวๆได้ไหม กี่ turn หรือกี่ตา ลุยกันเลยครับผมนะฮะ เปิดมาจักรพรรดิเด็กติดคีหน่อยนะลูกนะ จัดการให้ติดคีหน่อยโอเค ติดคีติดบทขยี้นั้น แล้วก็ลุยไปเลยนะฮะ ยุงของเรานะจะจอมพริบตาบาบเข้าไปที่ 68 ล้านไปก่อนนะครับผมนะอึกเข้าไปอีกทีจากกาโร่นะ แล้วก็ตามมาด้วยนี่เกโรชิให้กาโร่สับอีกทีโบลอสต่อยโอ้โห ลูกไฟไม่พอนี่เองเราโดนเขาหยุดไปนะครับผมโดนเจ้าเกริวกันซุปลดลูกไฟไป แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตานี้แหละเต็ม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 ไปเลยทีเดียวนะฮะติดขี้มาโอเค มายุงพิฆาตจิ้มไปก่อน1ที14 ล้าน แล้วก็ตามด้วยเอาตีจูจอมพิตา บาบเข้าไปอีก 70 ล้าน เอาสิมันจะใช้เวลาถึง 10 turn ไหมเนี่ยเพื่อนๆจะ ได้ภายในครั้งเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องลุ้นกันนะครับผมมาโบลอสลูกรักตัวที่แล้วเตะเข้าไป ลูกเตะราชันไปบาบเข้าไป ไปอีกที่ 74 ล้านโอเคโอเคคนละ70 ล้านคนละเอาวะตอนนี้นะครับรอบที่2ไปลดไปประมาณ 20% แล้วนะโดนพลังจิตคลื่นเขาอีกแล้วนะครับบาปเขาให้นะฮะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไหวอยู่นะมาติดขี้โอเคยังติดอยู่ใส่เข้าไปมาดูดเลือดคืนไป จู่โจมพริบตาอีกรอบขออีก70 ล้าน บาปเข้าไปโอเคโอเคเอาแล้วเพื่อนๆนะครับมีลุ้นอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ turn ที่3แล้วนะ น่าจะได้ไปสัก 30% แล้วนะผมวัดได้ผมว่าไหวอยู่ไหวอยู่ มาโบลอส อีกสักหน่อยนะช่วยๆร่วมด้วยช่วยกัน บาปไปที่87 ล้านเอาวะเอาวะ เอาวะมาสิก็มาสิมาสิมา turn ที่4แล้วครับเพื่อนๆนะฮะเกริวกันซุปตอนนี้นะฮะลดไปเกือบแล้วนะเกือบจะครึ่งหลอดแล้วนะผมว่า มีลุ้นกันอยู่มีลุ้นกันอยู่โอเคติดบทขยี้ติดบทขยี้ นะฮะเดี๋ยวเราให้ยุงเราจัดการไปอีก มาบาเข้าไปอีกทีนึงสืบ70 ล้านตอนนะฮะตอนนี้นะครับเป็นสายเทคนิคนะฮะดังนั้นยุงเราเลยโจมตีได้แค่70 ล้านอยู่นะแต่ก็โอเคอยู่โอเคอยู่น่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่นะครับบากเข้าไปอีกทีนึงมา ลูกเตะราชันปาบก็ให้ติดขี้ป่ะ ไป critical ไปที่81 ล้านโอเคถึงจะกลายเป็นลูกรักตัวเก่าแล้วแต่ก็ยังเตะแรงกันอยู่นะ มาสิตอนนี้หวังอย่างเดียวเลยนะครับหวังนะฮะต้องให้นะฮะเจ้าเด็กของเราเนี่ยโจมตีให้ติด critical ให้ติดบทขยี้นะ โอเคบทขยี้มาโอเคหน้าที่เองมีแค่นี้แหละบทขยี้อย่างเดียวพอ นะที่เหลือปล่อยให้ยุงเราฉุดเข้าให้ไปจัดการไปเองนะฮะปืบเข้าไปเอาวะเอาวะรอบที่5เกินครึ่ง แน่นอนครับได้แน่ได้แน่ๆนะครับเพื่อนๆบากเข้าไป 2,000 ล้านเหรอเกลิวเหรอฮะโดนเข้าไปสิโดนเข้าไปสิบากเข้าไป75 ล้านครั้งนี้ไม่น่าจะติดคีนะฮะ มาใกล้แล้วเพื่อนครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้วครับครั้งนี้เราได้ตีเกริวอย่างสบายใจนะฮะไม่ต้องพะวงว่าจะโดนนะฮะคนในกิลรุมตีรุมด่าเราหรือเปล่านะครับ นะมารอบที่6จู่โจมพริบตายังอยู่เหมือนเดิม70 ล้านมั่นคง นะครับตอนนี้นะเนื่องจากพอเรามียุงเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะทำ damage ที่พอแล้วในการปิด นะเกริวกันซุปจัดการมาในครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เรามาลุ้นกันตอนนี้ใกล้แล้วนะครับเฮ้ยเหลือ68 ล้านแล้วอะ เฮ้ยเหลืออีก4รอบทันไหมทันไหมไหวอยู่นะไหวอยู่นะ เด็กมาเด็กมาบทขยี้มาเอายังโดนก่อนโดนก่อนบากเข้าให้ยังอยู่ยังอยู่ เด็กมา จัดการไปจักรพรรดิเด็ก เอาเวแล้วไง โหดีนะยังมีบทขยี้จากรอบที่แล้วอยู่ เนี่ยปัญหามันอยู่75 ล้านมาดิ มาสิมาสิ บาปเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้อยู่นะได้อยู่นะเพื่อนๆนะครับ ผมว่าได้นะ เรามาดูกันเรามาลุ้นกันนะฮะแต่ละชั้น บาก็ให้ขี้หน่อย ไม่ขี้เฮ้ยอย่าสิอย่าสิลูกอย่าสิลูกอึกเข้าให้ จิ้มเข้าไปเรื่อยๆเด็กครั้งนี้ต้องติดแล้วนะบทขยี้หมดแล้วนะ บทขยี้รอบที่แล้วหมดแล้วนะ มารัวแขนอลมานตึบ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 โอเค โอ้ยโอ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ยมา ขี้หน่อย นั่นแหละเฮ้ย64 ล้านโอ้โหเริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลงนะฮะ เหลืออีก2 รอบ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเอาหูมาดูเพลินไปหน่อยดูเพลินไปหน่อย มา ลูกเตะราชันรอบที่8แล้วมา ขอสัก70 69.9 9.99นะฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อน มารอบที่9โดนซะก่อนโดนซะก่อนไม่ไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไหวอยู่รัวแขนมัน critical รอบสุดท้ายโอเคถ้างั้นอยู่ยาวจนครบรอบที่10แน่นอนนะฮะดังนั้นบทขยี้เราสบายแล้ว ทีนี้เราก็มาลุ้น damage ของเรา จบภายในกี่ turn โอ้โหเรียบร้อยนะครับจัดการไปใน turn ที่9นะครับ ยุงนะฮะโอ้โหเป็นตัวที่แบก damage นะครับ สะใจจริงๆ เรียบร้อยนะครับผมแม่นะฮะในที่สุดนะฮะเจ้าเกริวกันซุปนะฮะเลือด 2,006 ล้านนะครับผมก็โดนเรานะฮะจัดการ 1-1 เดียวๆไปเลยนะครับผมนะเรียบร้อยภายในแค่รอบเดียวนะฮะใน turn ที่9นะครับนะผู้ปิดชีพของเราก็คือยุงของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าของรางวัลจะได้อะไร ตึม เหมือนเดิมนะจ๊ะไม่มีคำว่าส้มปรากฏ เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย HP ตาลด damage P ตาลด damage โอ้โห <laughs> เหมือนกันเดะเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะฮะจัดการเกริวกันซุปนะฮะแบบ 1-1 ตัวตัวเดียวๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับช่วงนี้ก็ พอดีผมก็มีธุระนะฮะงานยุ่งนะครับก็เลยแล้วก็มีไม่สบายนิดหน่อยปวดหัวนิดนึงนะฮะก็เลยไม่ได้มาลงคลิปหรือไลฟ์สดนะครับยังไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ยังไงก็ยังนะครับผมยังเล่นแล้วก็อัปเดตอัพพลังของเราเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้เรามาอัปเดตยุงของเรานิดนึง นะครับผม นะครับตอนนี้ใกล้จะปลุกตื่นนะได้แล้วนะครับน่าจะอีกสัก3วัน 3 วันน่าจะได้แน่นอนนะครับกับการ5ดาวม่วงและไม่แน่นะครับ อีก3วันนั้นเราอาจจะได้6ดาวม่วงเอ้ยทุย6ดาวเหลืองไปเลยทีเดียวพร้อมกับ5ดาวม่วง ไปเลยทีเดียวต้องมาลองลุ้นกันว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับในส่วนของการ์ดเนี่ยที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะเมื่อกี้เรายังใช้ เป็นเพิ่มโจมตีใน option ของ กระหน่ำ อยู่นะครับใน option ของกระหน่ำเพิ่มสถานะกระหน่ำและเพิ่มพลังโจมตีนะฮะแต่ว่าส่วนการ์ดนะครับส่วนการ์ดของยุง ที่เป็นไล่โจมตีนะครับการ์ดหลักสุดเทพของมันนะฮะนี่นะครับผมยังอยู่นี่นะครับผมรอแค่ว่า อัตรา damage อีกอันหนึ่งนะฮะอยากได้อัตรา damage อีกอันหนึ่งนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนและมาลุยกัน pure ๆนะครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ผมจะได้มีพลัง นะฮะกลับมาลุยนะฮะทำคลิปแล้วก็มาไลฟ์สดต่อให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปแน่นอนครับผมแน่นอนนะฮะเหลืออีกแค่2วันเท่านั้นนะฮะหมาเฝ้าบ้านจะเข้ามาแล้วนะครับผมดังนั้นไม่พลาดแน่นอนกับการสุ่มเจ้าหมาเฝ้าบ้านนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับกับราชาเกลือแห่ง ONE PUNCH MAN ของผมนี่เองนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากครับผม นะครับตอนนี้ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักยังไงก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆเลยนะครับผมป้องกันกันอย่างแบบ มีแบบความระมัดระวังกันให้มากๆเลยนะครับผมนะเราต้องรอดไปด้วยกันนะครับและเราจะอยู่เล่นเกมนะครับทั้ง ONE PUNCH MAN ทั้งบีทไปด้วยกันนะครับสู้ๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากครับผมต้องลาไปก่อน ดูแลตัวเองดีๆนะครับ บ๊ายบายจ้า